ค่ะตอนนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ในยุคของ AI นะคะแล้วก็เข้าสู่อย่างรวดเร็ว ซึ่งเราไม่สามารถปฏิเสธ ตรงนี้ได้นะคะฉะนั้นเนี่ย ในยุค AI เนี่ยเราจะสร้างให้เด็กเนี่ยรู้เท่าทัน AI ได้ยังไง การที่จะรู้เท่าทันเนี่ยเด็กควรจะต้องรู้จักนะคะแล้วเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า AI คืออะไร มันมีผลดีผลเสียยังไงนะคะ พ่อแม่หรือครูต้องเรียนรู้ตรงนี้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าเด็กจะต้องควบคุมตัวเองยังไงในการใช้ AI นะคะซึ่งการควบคุมตัวเองนะคะก็คือเราต้องสร้างทักษะ EF ให้กับเด็ก ก็คือการยับยั้งชั่งใจมีสติ แล้วก็ในเรื่องของการที่จะคิดวิเคราะห์นะคะว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำนะคะเรื่องของ EF เรื่องของ Self Monitoring ในการประเมินนะคะตรวจทานว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำนะคะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง EF เป็นเรื่องที่สำคัญ นอกจาก EF แล้วเนี่ยทักษะเรื่องของอารมณ์สังคมก็มีความสำคัญนะคะเรื่องของการที่เราจะเพิ่มทักษะเรื่องของอารมณ์สังคม 7Q นะคะให้กับเด็กเพื่อที่ให้เขาอยู่ในโลกในยุค AI อย่างมีความสุขได้อย่างไรนะคะรวมถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะการใช้ AI เนี่ยมาใช้ ส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้หรือการศึกษานี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ใครที่สนใจนะคะในหัวข้อ การสร้างทักษะ EF และ 7Q ให้กับเด็กนะคะในยุค AI รวมถึงเทคโนโลยี AI เนี่ยช่วยสร้างความสุขแล้วก็ช่วยเรื่องของการเรียนรู้ให้กับเด็กได้อย่างไร ก็สมัครเข้ามานะคะร่วมงานประชุมวิชาการระดับชาติของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวในวันที่ 30 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 นะคะ ในหัวข้อออกแบบอนาคตเด็กไทยคุณทำได้นะคะ